วันนี้เราจะมาทำปั้นสิบไส้ปลาทูน่ากันนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ อันนี้ส่วนของไส้เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนการทำไส้ ก็ส่วนผสมของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งสาลีนะคะ วันนี้ใช้แป้งสาลีตราว่าวนะคะ แล้วก็น้ำปูนใส น้ำตาลทราย เกลือป่น น้ำมันพืชนะคะ ส่วนของน้ำมันพืช เราจะไม่ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มจะทำให้กลิ่นหืนนะคะ เราใช้น้ำมันแบบองุ่นก็ได้นะคะ ถั่วเหลืองก็ได้นะคะ ใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือป่นนะคะ เกลือป่นใส่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือผสมเลยนะคะ เราล้างมือของเราให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเวลานวดแป้งเราก็ต้องใช้มือเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ทำหลุมไว้ตรงกลางนะคะ ใส่น้ำปูนใส่ลงไป ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เราจะมาค่อยๆผสมให้เขาเข้ากันก่อนนะคะโอเคนะคะ เราจะเห็นว่าแป้งของเรานวดจนกระทั่งเขาเข้ากันลักษณะแบบนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาพักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ใช้ผักขบางชุบน้ำนะคะ บิดให้หมาดๆ แล้วก็คลุมไว้ค่ะ กันไม่ให้แป้งของเราเขาแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ส่วนผสมของไส้ทูน่านะคะ เราจะใช้ทูน่ากระป๋องนะคะ ชนิดน้ำแร่ในน้ำแร่หรือว่าในน้ำมันพืชก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำออกให้หมดเลยค่ะ ถั่วลิสงคั่วบุบนะคะ แล้วก็หอมแดงซอย รากผักชีนะคะ พริกไทยเม็ด ไชโป๊ชนิดหวานนะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลาพริกไทยนะคะ เราจะโขลกพริกไทยก่อนนะคะ ตามด้วยรากผักชี โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ตั้งกระทะของเราให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณสัก ช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะมาผัด พริกไทยกับรากผักชีค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดจนกระทั่งหอมนะคะ เราผัดรากผักชีของเรานะคะ กับพริกไทยที่เราโขลกไว้นะคะ เขาส่งกลิ่นหอมแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาใส่หอมแดงที่เราซอยนะคะ ผัดจนกระทั่ง หอมแดงของเราเขาเป็นสีใสนะคะ สุกใส นิ่มเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้ พอหอมของเรานะคะ หอมแดงของเราเขาจะใสๆแล้วนะคะ เราก็จะมองเห็นเลยว่าหอมแดงของเราของเราเนี่ยพอเราผัดไปนานๆแล้วเขาก็จะออกสีใสๆนะคะ นิ่มๆแบบนี้ แล้วก็จะมาใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ พอน้ำตาลของเราละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่หัวไชโป๊ลงไป ใส่ลงไปผัดรวมกันเลยนะคะ แล้วก็ทูน่านะคะ ใส่ลงไปผัดเลยนะคะ เราผัดจนกระทั่งเขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาใส่น้ำปลาลงไป เวลาเราจะใส่น้ำปลานะคะ เราจะ ให้น้ำปลาของเรานะคะ โดนกระทะความร้อนจากกระทะนะคะ เพื่อที่ กระทะความร้อนจากกระทะจะได้เผาน้ำปลาของเรานะคะ จะได้ไม่คาวค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้หอมนะคะ จากนั้นเราก็จะ ผัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะคะ ดูว่าเราได้รสที่เราชอบหรือยังนะคะเขาก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ให้รสชาติเขาเข้มๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ ถั่วลิสงนะคะ แต่สูตรที่ให้ไปนี่ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทานหวานนะคะ ไม่อยากจะทานน้ำตาลมาก เราก็จะได้ลดลงนะคะ ตอนนี้จะหอมมากๆเลยนะคะ แล้วผัดจนกระทั่งเขาแห้งแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วนะคะ เราจะมาโรยถั่วลิสงลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าถั่วลิสงของเรานี่เขาก็สุกอยู่แล้วนะคะ คั่วจนกระทั่งหอมแล้ว พอเขาเย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั้นนะคะ ปั้นสิบนะคะ เขาลูกเล็กๆนะคะ เราก็ไม่ต้องปั้นก้อนใหญ่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ แป้งเราที่เราหมักไว้นะคะ ที่เราพักแป้งไว้ครบเวลาแล้วเราก็จะ เดี๋ยวนวดนิดนึงค่ะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็จะมาปั้นนะคะ ปั้นแป้ง ให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็แผ่ออก ใส่ไส้ลงไปค่ะ ให้ให้ส่วนของแป้งของเราเขาใหญ่กว่าส่วนของไส้นิดนึงนะคะ แล้วก็บีบส่วนไปปลายอย่างนี้นะคะ บีบให้บางที่สุดเลยค่ะ พับเลย ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำมาพักไว้ค่ะ พักไว้แบบนี้เลยนะคะ พยายามทำให้ก้อนเท่าๆกันนะคะ คลึงคลึงก่อนแล้วก็แผ่นะคะ แบบนี้ ใส่ไส้ลงไป แล้วก็หุ้มแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บีบปลายออกแบบนี้นะคะ ให้เขาบางๆ ค่อยๆพับไปแบบนี้ค่ะ ปั้นสิบของเรานะคะ ห่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เราจะพักให้เขา โดนลมนะคะ ใช้พัดลมเป่าก็ได้นะคะ เพื่อที่ผิวของเขาจะได้แบบตึงๆหน่อยแห้งๆหน่อยค่ะ เวลาที่เรานำไปทอดเขาจะได้ออกกรอบๆนะคะ จะได้กรอบมากยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็เห็นถ้าเห็นว่าเนี่ยค่ะ ผิวเขาจะตึงๆนะคะ ตึงๆแบบนี้นะคะ ใช้พัดลมก็ได้ค่ะ ใช้พัดลมเป่าค่ะ ก็เดี๋ยวเรานำไปทอดกันนะคะ น้ำมันนะคะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มทอดค่ะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มจะทำให้ อของทอดของเรานี่เขาจะกรอบนะคะ ก็เราตั้งไฟนะคะ รอจนกระทั่งน้ำมันของเราร้อนนะคะ ให้ร้อนเต็มที่ก่อน แล้วเราค่อยนำขนมของเราไปทอดนะคะ ใช้ไฟค่อนไปในทางอ่อนนะคะ จะได้ไม่ไหม้ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงนี่เขาจะไหม้เร็วนะคะ แล้วก็ต้องคอยคนตลอดนะคะ เพื่อที่เวลาทอดนี่นะคะ เขาจะได้โดนความร้อนนะคะ ให้ทั่วถึง จะได้เหลืองกรอบเท่าๆกันนะคะ ต้องคอยคนแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ก็ต้องคอยคนตลอดนะคะ เขาจะได้เหลืองสม่ำเสมอ โอเคนะคะ เหลืองดีเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นเลย ประมาณนี้นะคะ พักไว้ในตะแกรงแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เย็นตัวลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจัดใส่จาน ปั้นสิบของเรานะคะ เราจะพักจนกระทั่งเขาเย็นสนิทก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำไปเก็บไว้ในกระปุกนะคะ เพื่อที่จะได้กรอบนานๆ เอาไว้รับประทานนานๆนะคะ หลายๆวันเลยค่ะ